เฮ้ยคนมีไมค์อยู่ไหนหมดวะ
จริงๆทุกคนเขาคุย จริงๆทุกคนอะคุยกันอยู่ ไม่มีไมค์อะไรทุกคนมีไมค์
แก้ม
ที่พูดภาษามนุษย์ใช่ไหม
ใช่ แก้มพี่ตีจีได้ยินเสียงแก้มนะจะบอกให้
ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ไม่
ไอดีลองได้ยินหมด
หมา
ไอดีลองเราอายุเท่าไหร่
ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับเค้ก
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอ้ย
จะเล่นอย่างเค้กเงียบๆนะเค้กเล่นเกมอะไร
ใช่ แล้วบางทีแบบเค้กอะเรียกให้ผมแบบเออมาเล่นมาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยพอผมเข้ามาเขา
ฮะ
มาปะ
ป๊า W speed ป๊าป๊า
ต้องไปเล่นเองแล้วเนี่ยดูทรง
Please speed I need this My mom's kind of
เค้กก็บอกว่าให้
ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีมีไมค์พูดกันหรือเปล่า เพราะว่าระบบมันปรับใหม่อ่ะ ไมค์บางคนมันไม่มีอ่ะคนดู คือมันแบบเยอะมาก อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีมี
เอาจำมั่มแล้ว
ทำไมทำไมแก๊งแกพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
กิ้ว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 
น้องเหมียวเหมียวหน่อยน้องเหมียวเหมียวหน่อย
เหมียว
อุ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
น่ารักมากเออเออไม่ใช่ละ
น่ารักจังเลยไอ้กิ้ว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 
เล่นอะไรเนี่ย
ระวังระวังระเบิดนะ จิ้ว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 
แล้วก็กระจี
อ้าว
มีแล้วแต่ว่า
บอกแล้วอย่ากินเยอะ
อ้าวอืมคาร์บอนโซเดียมข้าผิดตรงไหน
ไม่เอาจะเป็นโรคไง
ทาเล็บสีชมพูด้วยเหรอ
พอแล้ว
ทาเล็บสีชมพูด้วยเหรอ ใช่ไหมทาเล็บสีชมพูด้วยใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ทาเล็บสีชมพูด้วยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ อะไร อะไรอ่ะหมายหมายหมายความว่าไง อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้นะ และอย่ามาใกล้ อย่า อย่าอื้อเฮ้ย เจอคนโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยสวนสัตว์ โอ้ดูเสือดิ สิงโต
กินไข่มะตูมไข่มะตูม
มันไม่กล้าใช้เสียงจริงพูดยังไงวะ
ไข่มะตูม
กิ้ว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 
ขอดูไข่ได้ไหม
ไข่มะตูมไข่มะตูม
อะไรอย่างงี้มั้ง แล้วชีก็เลยแบบชีก็เลยอยากเรียน อะไรอ่ะ
กิ้ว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 
คุณแม่ มีพี่กลับมาเรียนนะคุณแม่ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คืออะไรอ่ะ เครื่องมือชีตีพ่อตีแม่ไหมนี่
พี่ฟ้า
โอ้ โอ้
ไอ้ยตีนะคุณแม่น้องงอแง
ตบมากเลยทำไมอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหไม่โดนด้วยเลยเนี่ย
ยังน้องเอ้ยน้องงอแงกลัว
คืออะไร
น้องงอแงกลัว
เฮ้ยแมงมุม ไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า เล่นคนนี้แค่นี้มันไม่หนุกหรอก <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะ โอ้ย เฮ้ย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  เอา
โอ้ my god พี่คะ ขอลูกโป่งหน่อย อยากได้ลูกโป่ง ลูกโป่งหน่อย
แมวร้องหิวอีกแล้ว
โอ้ โอ้ no โอ้ชิบหายแล้วโอ้รหัสมอส <laughs> โอ้ไม่มีคนพูดโอ้โอ้มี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 
ยิงเขาปั้น เขาปั้น ยิงเขาปั้น
นี่เราคนอยากออดอ้อนเธออะค่ะ
อันอันเขาปั้นหรือเปล่า
ขอออดอ้อนเธอได้ไหมคะ
เอ้านี่มันจักรพรรดิหวังนี่ สวัสดีครับจักรพรรดิ
จะมาซื้อโมจิอ่ะ
ฮะอะไรวะ
พี่ขอโทษได้ไหมว่าพี่ขอโทษนะครับ
สวัสดีครับจักรพรรดิหวังสวัสดีครับ
โอ้โห ไอ้ไอ้นี่ หนีนะคะเนี่ยเปิดเพลงนะเปิดเพลง
อ้าว
เปิดเพลงเข้าหา
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ปิดไมค์ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ
แล้วปิดไปจริง
ดีมากเขาปิดไปเลย กูไม่ไหวละ
ฮะ เขาลูบหัวกู
ใครเขาอุ้มกูอะ
เอ้ยจับหัวด้วยอ่ะ
เฮ้ยกอดเราหน่อยกอดเราหน่อยกอดเราหน่อย กอดเราหน่อย กอดเราหน่อยกอดเราหน่อยกอดเราหน่อย
โอ้โอ้
กอดเราหน่อยกอดเราหน่อย
เขาลูบหัวกูเขาลูบหัวกู
ทำไมเขาไม่ลูบหัวกูบ้าง
เอ้ยดูดิเขาเขากอดเขากอดผู้หญิงคนนี้อยู่
กูก็อยากลูบหัวเนี่ยเดี๋ยวลูบหัว
ฮะ คนไหนอะ
เล่นผ่านแว่น วี อาร์ ใช่ไหม
อะไรนะ
ผ่านแว่น วี อาร์ เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เออหันไปหันไปหันไปนี้ เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ เนี่ยลูกรักดี อืมเล่นเกมตอนคืนอืมบอกให้หลับให้นอนอืมอืมอืม
เอ้า
พี่ทำคือ
กูบ้า กูบ้า
โอ้ผู้หญิงดูเยอะพี่
เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะ อะไรนะอะไรนะ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะกิ้ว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 
นี่ไงเวรกรรมของคนทำคนเยอะ
เอาไหมมากิ้ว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  เอาขำขำ ขำขำ นิ้วมันนุ่มใช่ไหมล่ะเนี่ยนิ้วนุ่มใช่ไหมล่ะเนี่ย
โอ้โห
อืม ไม่จำมั่มเงี้ยจิ้มเลย
คนนี้คนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แรกอะ
อืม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 
ทำไปเลยเออทำเลยอืม
จิ้มพุงได้อย่าจิ้มอย่างอื่นนะครับ
เฮ้ยขำเลยขำเลยอ่ะกิ้ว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 
เฮ้ย
กิ้ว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 แหมหัวเราะเดี๋ยวตัดหนวดทิ้งแม่งเลย
โอ้โห คือหัวเราะมัน
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
อ่ะปากอ่ะปาก
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย อ่า เอาเอาเอา
กิ้ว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  อะไรเกาคางเกาคางแล้วมีอาการนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ขอลองหน่อยขอลองหน่อย โอ้โห คือคนนี้ก็ลูกลูกลูกค้างเพื่อนอยู่เหรอ
กิ้ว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 โอ้ยไอเตี้ยเอ้ย
ดูเหรอ
ดูดู
อุ้ย what the fuck
คนนี้เขาเล่นใน วี อาร์ เหรอ
โอเค
ใช่ปะ คนนี้เขาเล่นใน วี อาร์ เหรอ
น่าจะใช่นะ
วี อาร์
น่ารักจังเลยครับอ่ากอดค้างหน่อยกิ้ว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 
ชอบอ่ะน่ารักจังเลยเกาคางเนี่ย
เอามามากิ้ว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 แหมเขินเชียร์เขินแก้มแดงโอ้ยมอยเฮ้ย บักหนูสกปรก ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะกิ้ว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 